หากคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวสาร เทคโนโลยีอย่างใกล้ชิดน่าจะไม่พลาดข่าวการแข่งขันด้านมือถือที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับ Huawei ที่กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ อย่าง Huawei Mate เจ็ดสิบ Air ซึ่งมีข่าวหลุดมาก่อนว่าจะเป็นมือถือที่บางที่สุดในตลาดและล่าสุดภาพจริงของมันก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ที่น่าสนใจคือดีไซน์และสเปคของมันจะเป็นอย่างไรบ้าง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป มาดูกันว่า Huawei จะนำเสนออะไรใหม่ๆ มาใน Mate เจ็ดสิบ Air กันเถอะ ภาพหลุดที่ปรากฏขึ้นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนแซฮองชูได้เปิดเผยดีไซน์ที่ชัดเจนและทันสมัยของ Huawei Mate เจ็ดสิบ Air มากขึ้นด้วยหน้าจอขอบโค้งมน Rounded Corners และขอบจอ Bezels ที่บางลงไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งร่วมกับการออกแบบกล้องหน้าแบบเจาะรู พี ยู เอ็น ซี เอช เอช โอ แอล อี ทำให้มือถือนี้ดูทันสมัย และเรียบง่ายมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือหน้าจอของ Mate เจ็ดสิบ Air มีขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้ว ซึ่งจะให้ประสบการณ์การใช้งานที่เต็มไปด้วยสีสันและความชัดเจนแต่คุณคิดว่าหน้าจอใหญ่แบบนี้จะสะดวกในการใช้งานหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเลย เมื่อพลิกมาดูด้านหลังจะพบกับโมดูลกล้องวงกลมขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mate Series ซึ่งคาดว่าจะมีเซ็นเซอร์ สาม ตัวและข่าวลือกล่าวว่าเซ็นเซอร์หลักจะมีขนาดใหญ่ถึงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สาม นิ้ว ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งคุณภาพภาพถ่ายที่ยอดเยี่ยมแต่คุณคิดว่ากล้องใหญ่แบบนี้จะทำให้มือถือดูโดดเด่นหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป Mate เจ็ดสิบ Air มีความบางเพียง หก มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากสำหรับมือถือที่มีหน้าจอใหญ่ และสเปคสูงแบบนี้นอกจากนี้ Huawei ยังคงรองรับ nanoSIM Card แบบปกติร่วมกับ eSIM ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้มีตัวเลือกมากขึ้นในการใช้งาน ในด้านขุมพลัง Mate เจ็ดสิบ Air คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ ล่าสุด จาก Huawei ร่วมกับแรมสูงสุด สิบหก จี บี และระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งจะทำให้มือถือนี้มีประสิทธิภาพสูง และราบรื่นในการใช้งานแต่คุณคิดว่าสเปคแบบนี้จะพอต่อความต้องการของผู้ใช้ในยุคปัจจุบันหรือไม่ Huawei Mate เจ็ดสิบ Air จะมีให้เลือก สาม สีได้แก่ Obsidian Black Feather White และ Gold Silk Silver Brocade สีเงินลายผ้าไหม ซึ่งแต่ละสีก็มีความสวยงามและทันสมัยในทางของมันแต่คุณชอบสีไหนบ้าง มาพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเลย คำถามสุดท้ายที่เราอยากถามคุณคือ คุณคิดว่า Huawei Mate เจ็ดสิบ Air จะเปิดตัวในไทยหรือไม่ และหากเปิดตัวแล้วคุณจะพร้อมซื้อมันหรือไม่ มาพูดคุย และแชร์ความคิดเห็นของคุณกันเถอะ